เฮาไปหาเงินหาคำนี่ก็แม่นอยากมาช่วยทางแม่เนาะ เนาะล่ะ
โดย ก็พอได้ซื้อหั้นซื้อนี่เนาะ
โดยกับสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องมินตาคือเก่าพี่น้องเอ๋ย ขอแสดงความฮับถือฮักแพงนำพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน เบิดสู่หม่องสู่บ่อนเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะ มาพบมาพ้อกันคือเก่าในบรรยากาศตอนแลงๆ พี่น้องเอ๋ย ก็พอดีแม่น้องมินตากำลังสิออกไปนาพี่น้องเอ๋ย ได้ยินข่าวว่าน้องตี้เนาะ น้องตี้ก็คือน้องสาวของมาลีนี่แหละพี่น้องเอ๋ย เพิ่นมาแต่เฮ็ดเวียกว่าซั่น ก็ยังบ่ได้มาหลิ้นนำเพิ่นจักเทื่อ ก็เลยสิมาเยี่ยมมื้อนี้ มาเยี่ยมแล้วก็สิออกไปนาหั่นแหละพี่น้องเอ๋ย มาแวะทักทายน้องเพิ่นก่อนจักหน่อย ว่าเพิ่นอยู่เฮือนบ่ตอนนี้เนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่เฮือนหรือบ่พี่น้องเอ๋ยเนาะ โอเค ตอนนี้กะมาฮอดเฮือนเพิ่นแล้ว โดยสบายดีเด้อเบิดสุคน สบายดีมาลี ทางนี้กะสบายดีเด้อ เอาแขกมาแต่ทางใดเด้นี่
โอ้ย อ้ายมาแต่บ้านโคกใหญ่
โอ้ อ้ายบ่
แม่น
ก็เดี๋ยวว่าผู้บ่าวซั่นดอก
บ่
โอ้ ตกใจเบิดเลยพี่น้องเอ๋ย อ้ายเพิ่นเนาะ ลูกไผก็
แม่เพิ่นเป็นเสี่ยวกันกับแม่เฮา
โอ้ แม่เสี่ยว
แม่น
โอ้ ก็เดี๋ยวว่าอันน่ะพี่น้องทางแม่เฒ่าสอนซั่นดอก ใช่น้องสาวนะ เอ้า พู้นบ่ สบายดี สบายดีนาง เจ้า เฮ็ดเปิ้นเวินอยู่บัดนี้
อยู่เฮือน
อัน ผู้บ่าวบ่โทรมาหานะ
บ่ อ้าย
โอ้
อ้ายโทรมาแต่นา
บ่ มาแต่เก่าคือบ่เห็นน้องสาวข่อยนี่
บ่ได้ค่อยอยู่เฮือน
บ่ได้ค่อยอยู่เฮือนบ่
โดย
เอ้า คือว่าไปทำงานบ่บังหา
แม่น
ไปทำงานอยู่ไสก็
อยู่ปากซอง
อยู่ปากซองนี่บ่
แม่น
เอามานั่งเตียงก่อน สิถามข่าวถามคราวก่อนจักหน่อย อ้าว คือว่าเห็นยูทูบเพิ่นมาถ่ายหลายๆ เนาะ เอื้อยก็บ่ได้มาทักทายหั้นนะ
โดย
เป็นจังใดมาจังใด แบบไปทำงานได้เงินเดือนดีอยู่บ่
ก็ได้ดีอยู่
โอ้ แล้วลงมานี่มาจังใดอันนี้ มาพักผ่อนบ่
สิมาอยู่นำแม่ก่อน
มาอยู่นำแม่
โดย
แล้วสิไปทำหม่องเก่านี่บ่บัดนี้
ก็ยังบ่ฮู้เลย
ยังบ่
เกี่ยวข้าวแล้ว
โอ้ เกี่ยวข้าวแล้ว
แม่น
โอ้
เกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นจะลงอีก เพิ่นอยากไปเพิ่นนะ
โอ้
ก็ยังบ่ฮู้เลย
ຄືເຫັນທາງອັນນ່າ ຢູທູບມາຖ່າຍເນາະ ຖ່າຍຄລິບ ແລ້ວກໍວ່າມີຜູ້ຊິມາ ແບບ ມາຫຍັງກໍມາຍື່ນ ມາຂໍແບບຢາກໄດ້ນ້ອງຕີ້ໄປເປັນແຟນບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ ຄືວ່າຕີອີຫຍັງ ຄືຊິວ່າຈັ່ງໃດເນາະ?
ນ້ອງກໍຍັງບໍ່ຮູ້ກັນເດ້ ນ້ອງບໍ່ຮູ້.
ບໍ່ຮູ້ບໍ່?
ນ້ອງບໍ່ຮູ້ເລື່ອງຫຍັງເລີຍເດ້.
ໂອ້ ແລ້ວທີ່ນ້ອງຕີ້ອັນນ່າ ໃຫ້ທາງເພິ່ນມາຖ່າຍຄລິບນີ້ເດ້ສະລະ ຄືວ່າເປີດຕົນເປີດໂຕນີ້ເດ້ສະ?
ອໍ ເພາະວ່າແຕ່ກ່ອນນີ້ກະອັນນີ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າເນີ້ຍນ້ອງຢາກໃຫ້ປິດຄລິບນີ້ແລ້ວ ເພາະວ່າກະມີຄົນຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນກະມາຢາກໃຫ້ນ້ອງຂໍປິດຄລິບແດ່.
ແມ່ນແຫຼະ
ປິດຄລິບ.
ແມ່ນແຫຼະເນາະ ທາງເອື້ອຍກໍເຫັນແລ້ວກໍ ເອົ້າ ນ້ອງຕີ້ຄືຈັ່ງໄປເປີດຕົນເປີດໂຕຈັ່ງຊັ້ນວ່າຊັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ບໍ່ແມ່ນນ້ອງຕີ້ນີ້ກໍບໍ່ແມ່ນຄົນຂີ້ຮ້າຍທ້າຍເປເນາະ ຊິໄປເປີດຕົນເປີດໂຕແບບໃຫ້ຜູ້ບ່າວມາຈີບຫັ້ນນະເນາະ.
ໂດຍ ແມ່ນ.
ອີກຢ່າງນ້ອງຕີ້ນີ້ກໍຍັງອາຍຸຍັງນ້ອຍໄດ໋ລະ.
ໂດຍ ແມ່ນຈ້ະເອື້ອຍ.
ແລ້ວກໍຍັງໃຫ້ທາງນ້ອງຕີ້ນີ້ແບບໃຊ້ຊີວິດແບບເປັນຂອງສ່ວນຕົວກ່ອນ ຫາເງິນຫາຄຳມາຊ່ວຍແມ່ແບບຊີ້ນະ.
ໂດຍເອື້ອຍ.
ແບບຍັງບໍ່ຢາກໃຫ້ແບບເປີດອົກເປີດໃຈວ່າຊັ້ນຊະເນາະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າຖ້າວ່າເຮົາເປີດມົກເປີດໃຈນີ້ກະຜູ້ບ່າວເພິ່ນຊິເຂົ້າມາຈີບຫຼາຍໄດ໋ເນາະ. <laughs> ບໍ່ແມ່ນຫຼາຍແລ້ວບໍ່ຕອນນີ້?
ກໍຍັງບໍ່ມີຈ້າ.
ກໍດຽວວ່າເປີດໃຈແລ້ວກະຜູ້ບ່າວທັກມາຈວດຈຽດຈວດຈຽດ ໂອ້ <laughs> ເນາະ.
ແບບກະທັກມາແບບນ້ອງແບບ
ໂອ້ ດີແລ້ວເນາະ. ກະສ່ວນຫຼາຍນີ້ກະ ຖ້າວ່າເພິ່ນຊິຈີບອີ່ຫຍັງ ເຮົາກະຢາກໃຫ້ນ້ອງຕີ້ນີ້ລອງແບບຕິຕອງກ່ອນເນາະ. ອາຍຸກໍຍັງນ້ອຍເດ້ຕອນນີ້.
ແມ່ນ.
ບໍ່ແມ່ນເທົ່າໃດອາຍຸຕອນນີ້ນະ?
18.
18 ປີເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮົາຕ້ອງແບບຫາເງິນຫາຄຳ ແລ້ວກໍໃຊ້ຊີວິດແບບເປັນສ່ວນຂອງສ່ວນຕົວກ່ອນວ່າຊັ້ນຊະ ເພາະວ່າອະນາຄົດຂອງນ້ອງຕີ້ນີ້ຍັງໄກຫຼາຍເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ. ເອື້ອຍກໍຢາກມາແນະນຳຫຼາຍມື້ຢູ່ ເຫັນໃນຄລິບແລ້ວ ໂອ້ຍ ນ້ອງຕີ້ຄືຊິໄປເປີດຕົນເປີດໂຕ <laughs> ເປີດອົກເປີດໃຈແບບຊັ້ນວ່າຊັ້ນນະ.
ໂດຍເອື້ອຍ. ກໍມີຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນກໍຢາກໃຫ້ນ້ອງປິດຄລິບ ນ້ອງກໍເລີຍວ່າ ນ້ອງກໍຢາກບອກໃຫ້ປິດຄລິບຢູ່.
ໂອ້ ແລ້ວອັນນ່າ ປິດແລ້ວບໍ່ຕອນນີ້ຄລິບນະ?
ນ້ອງກໍຍັງບໍ່ຮູ້ ເພາະວ່ານ້ອງກໍຍັງບໍ່ໄດ້ເຂົ້າເບິ່ງເລີຍ.
ໂອ້ ກະມີແຕ່ຖ້າວ່ານ້ອງຕີ້ຢາກປິດຄລິບ ກະມີແຕ່ຢາກໃຫ້ນ້ອງຕີ້ນີ້ເວົ້ານຳພໍ່ແມ່ FC ເລີຍກໍໄດ້ ນ້ອງລະ.
ໂດຍ ກະຄຸຍ ນ້ອງກະຄຸຍໄດ້ ຄຸຍແບບ ໂອ້ ອ້າຍແບບນ້ອງໄປ ນ້ອງກະຄຸຍໄດ້.
ມີແຕ່ນ້ອງຕີ້ກະແນມຫາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ນີ້ກວ່າ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ເພິ່ນເບິ່ງຢູ່ເດ້ຕອນນີ້ເນາະ.
ໂດຍຈ້າ.
ກະມີແຕ່ນ້ອງຕີ້ຊິເວົ້າຈັ່ງໃດແດ່ກັບພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ແບບວ່າ ตอนนี้น้องตี้ สิถ่ายทำคลิปแล้วบ่ เป็นหยังคืออยากหย่าแบบนี้หั้นนะ
โอ้ กะน้องกะแบบมีผู้ใหญ่เพิ่นหวังดี เพิ่นก็อยากให้น้องปิดคลิปปิดหยังแหน่
โอ
แต่น้องกะคิดเห็นความส่วนตัวของตัวเองบ้างแหน่
้ แม่นแม่น
เพราะว่าน้องก็บ่ค่อยมีความส่วนตัวเท่าใด
โอ้ก็เลยแบบอยากปิดก่อนเนาะ
โดย ปิดไว้ก่อน
แม่นแม่นก็เอื้อยก็เห็นดีนำตัวนี้เนาะ
โดย
ต่อไปนี่ก็ คือสิบ่ได้ถ่ายทำคลิปเนาะน้องตี้เนาะแม่นบ่
โดย ถ้าถ่ายก็ถ่ายแบบปกติแบบบ่อันนี้ปานใด
แบบบ่เปิดตัวบ่
แม่น
โอ้ถามข่าวถามข่าวเนาะได้
ถามข่าวถามคราวได้ปกติได้ก็บ่ว่าหยัง
โอ้ ได้ แต่ว่าน้องตี้นี่แบบถ่ายแบบสิประกาศหาแฟนนี่บ่แม่นเนาะ
บ่แม่น น้องสิปิด
โดย มีแต่ถ่ายทำว่าน้องตี้ไปกินข้าวกับหยังเฮ็ดหยังแน่ได้เนาะล่ะเนาะ
โดย ได้แบบนี้
โอเคเอาแบบนั้นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้องตี้นี่อายุยังน้อยพี่น้องเอ้ย
โดย โดย แล้วก็มีแบบผู้ใหญ่หวังดีเพิ่นก็อยากให้น้องปิดคลิปแหน่
โอ้โดยแม่นแหละเนาะเพิ่นก็หวังดีนำหั่นละพี่น้องเอ้ย
โดย โดย แม่น
มื้อนี้ก็มีทั้งอ้ายมาหลิ้นนำเนาะ
โดย อ้ายมาหลิ้นนำ
มาหลิ้นนำเพิ่นเอาเฮ็ดปวกมาให้บ่
โดย แม่นเอื้อย
ดีแล้วเนาะเอื้อยก็ว่าสิมาทักทายอยู่เห็นน้องลงคลิปก็ว่า น้องตี้สาวลาวโสดซิงซิงว่าซั่นซะเปิดตนเปิดตัวโอ้ยว่า
โดย ก็มีคนอยากให้น้องปิดเพราะ
เออ
ก็เพิ่นก็หวังดีน้องก็บ่ว่าหยัง
โดย กะน้องตี้นี่ก็เป็นคนงามเนาะ
โดย
เป็นคนงามแล้วก็บ่จำเป็นต้องแบบ ถ่ายคลิปแบบ คือจังว่าแบบประกาศหาแฟนอีหยังหั้นนะเนาะ
โดย โดยจ้ะ
ก็มีแต่ถ่ายไปแล้วถ้ามีผู้ใหญ่อยากช่วยทางน้องเนาะ
โดย
อีดูสงสารว่าซั่นซะอยากช่วยอย่างทางน้องนี่ก็ช่วยได้ว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่า
โดยจ้ะเอื้อย
สิประกาศหาแฟนอีสังดอกเนาะล่ะเนาะ
โดย
ก็คือทางน้องตี้เนี่ยก็คือเห็นแหละครอบครัวก็ได้พี่น้องเอ้ย
แม่น โดยจ้ะเอื้อย
เพื่อนซานก็ยังบ่ทันได้แล้วเนาะล่ะเนาะ
โดย เรือนก็ยังบ่แล้ว
แม่น
เฮ็ดหยังก็ยังบ่แล้วเลยเดี๋ยวนี้
<laughs> การที่เฮาไปหาเงินหาคำนี่ก็แม่นอยากมาช่วยทาง แม่เนาะเนาะล่ะ
โดย ก็พอได้ซื้อหั้นซื้อนี่ลงนา
แม่น ก็คือตอนนี้ได้เป็นจังใดได้หลายอยู่บ่เงินมาแต่ทำงานนะ
ก็ได้ประมาณ3 ล้าน
โอ้3 ล้าน
ก็บ่หลาย
กับบ่หลายเนาะ
แม่น ก็ทั้งไปทั้งซื้อหั้นซื้อนี่พร้อมน้องก็
ถ้าตก แม่นกับบ่ฮอด10,000 บาทเนาะ
บ่ฮอด
โอ้ ได้จักเดือนแล้วเจ้าไป
น้องไปได้4 เดือน
โอ้ได้4 เดือน
โดย
ไปทำงานหยังล่ะเจ้าไปนะ
น้องไปเฮ็ดงานบ้าน
งานบ้านแบบทำกับข้าวกับน้ำแบบนี้บ่
โดย
โอ
แบบทำอิฐน้องไปน้องก็บ่ค่อยทำกับข้าว
้ โอ
แต่โด้นไปน้องก็ทำกับข้าวกับน้ำไป
โอ้ ถือว่าถนัดแล้วบ่ตอนนี้
ก็บ่ค่อยปานใด ก็พอได้อยู่
ยังอันนั้นยังบ่ถนัดปานใดแต่ว่าได้เนาะ
โดย
แล้ว สิไปทำงานอีกบัดนี้น่ะสิไปหม่องเก่านี่บ่
น่าสิบ่ดอก น่าสิไปหม้องใหม่เข้าไป แต่พังเบิ่งเกี่ยวข้าวแล้วก่อนแม่ว่า
โอ้ความคิดสิไปทางใดบัดนี้ฝั่งไทยบ่หรือจังใด
ก็น่าสิฝั่งไทยถ้าไปได้
<laughs> ยังบ่เคยไปจักเทื่อบ่
โดยน้องยังบ่เคยไป
โอ้ก็คิดยากแน่แล้วเนาะเฮายังบ่เคยเนาะ
โดยแม่น
เฮาต้องติดต่อแบบมีพี่มีน้องคักแน่เด้
โดยแม่น
ทางฝั่งไทยหั่นเนาะ
โดย
โอ้ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย มาหาน้องสาวมาแวะเยี่ยมน้องสาวบ่อะนะ
โดย
พอดีแม่น้องมินตาก็สิไปหน้าแน่ก็เห็นทางหลายๆเนาะหลายๆคนมาถามข่าวถามข่าวว่าทางน้องตี้นี่ เปิดอกเปิดใจว่าสั้นที่จริงบ่แม่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยจ้ะเอื้อย
<laughs> บ่แม่นเพราะว่าทางน้องตี้นี่ก็เป็นคนที่ยังแบบความ ฮู้เท่ากับบ่ถึงการก็แม่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ยังบ่มีประสบการณ์ปานใด
โดย
เนาะเพราะว่าอายุเพิ่นยังน้อยไปเฮ็ดล่าเหตุการณ์ก็เฮ็ดอยู่บ้านเฮาเนาะล่ะเนาะ
แม่นยังบ่ทันได้จ้ะ
โดยมีแต่ให้น้องตี้หั่น ตั้งอกตั้งใจแหละล่ะเอ้ยหาเงินหาค้ำก่อน
โดยเอื้อย
<laughs> ในนามเอื้อยได้นี่เนาะจึงแนะนำได้นี่ผู้อื่นบ่กล้าได้
โดย
<laughs>
แม่น
ก็ว่าอยากมาหลินน้ำอยู่หลายมื้อแล้วสิไปเยี่ยมน้องตี้ก็ถังมาบ่พบจักเทื่อ
โดยเอื้อย แม่น้องก็ไปแต่นา
โอ้เห็นแต่ในคลิปนั่นแหละลงบัดใดโอ้น้องตี้ คนสวยว่าซั่น
โดย
<laughs> เพิ่นก็เป็นคนงามแหละพี่น้องเอ้ยเป็นน้องของสาวมาลีเนาะน้องสาวหล่า
โดย
น้องสาวหล่าโมอายุก็18 ปี8 ปีเต็มเนาะ
แม่น โดยจ้ะ
ถือว่าเข้มแข็งขึ้นได้นี่เพิ่นนี่ไปทำงานทำการได้แล้วบางหนึ่งนี่น้อยๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> น้อยๆจอยๆมาบัดนี้โอ้ปานสาวอันน่ะ
โดย
เกาหลีพุ่นนะ <laughs>
ก็ยังบ่ปานนั้น
บ่มีบ่แนวให้เอื้อยนี่ค่าย่องนี่ <laughs> บ่หยอกเนาะ
โดย
โอเคโอเคสิประมาณนี้เด้อตีเด้อเนาะ
โดย
ก็บ่แม่นปิดคลิปดอกพี่น้องเอ้ย
ก็อยากนะ
เพียงแต่แบบถ่ายทำได้ แต่ว่าถามข่าวถามข่าวเรื่องแนวอื่น
จ้า
แต่ว่าบ่แม่นการเปิดอกเปิดใจแบบหาแฟนดอกเนาะ
โดย โดยเอื้อย
โดยสิประมาณนี้เด้อ
โดย
ซ้ำนี้ก่อนน้องตี้ก็สิไปนาสบายด
โดยสีบายดีเอื้อย
โดย สิได้แม่น้องมิตาสิได้ไปนาก่อนพี่น้องเลย ป้าไปนาก่อนเด้อลูกสบายดี
สบายดี
โดยไปหน้าป้าก่อน โดยพี่น้องเอ๋ยกะสิประมาณนี้เด้อมื้อนี้เนาะแม่น้องมินตากะสิไปหน้าแหละพี่น้องเอ๋ยแต่ว่า ขี้ตมลายพี่น้องเอ๋ยก็เลยแวะมาทางเฮือนน้องสาวมาลีแล้วก็น้องตี้นั่นแหละเพราะว่า น้องตี้แล้วก็น้องมาลีนี่ก็เป็นลูกน้าสาวพี่น้องเอ้ย ก็เป็นน้องสาวคนหนึ่งเนาะ แม่น้องมินตราก็เป็นห่วงเป็นใย เห็นในคลิปหลายๆ ช่องมาถ่ายแล้วก็ว่าทางน้องตี้นี่เปิดอกเปิดใจหาแฟนว่าซั่น ก็เลยมื้อนี้แม่น้องมินตราก็ได้มาแนะนำน้องเนาะ เพราะว่าน้องนี่ก็เป็นคนยังน้อยหั้นนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าลมบ่าวลมแพวก็ยังบ่เป็นดอกพี่น้องเอ้ย ก็เลยแบบเป็นห่วงเป็นใยเนาะ ก็เลยมาแนะนำทางน้องมื้อนี้ก็ได้ โอเคพี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ ถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้อง FC หรือว่าผู้ใหญ่เข้ามาเบิ่งแล้ว อยากช่วยทางน้องเนาะ ก็ติดต่อส่งข่าวได้เนาะ ก็คือทางน้องตี้หรือว่าสาวมาลีนี่แหละพี่น้องเอ้ย หรือว่าทางแม่น้องมินตราก็ได้เนาะ เพราะว่าเฮาก็เป็นพี่เป็นน้องกันแหละพี่น้องเอ้ย โอเค ไว้พบไว้พ้อกันในคลิปหน้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี